ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับแอปพลิเคชัน Line นะครับ Line ไม่แจ้งเตือนนะครับ Line ไม่แจ้งเตือน นะครับในปี 2021 นี้นะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับส่งข้อความมาถามนายช่างจนว่า ไลน์ไม่แจ้งเตือนทำยังไงนายช่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะ รวมนะครับรวมเอา วิธีนะครับ ที่นายช่างจนมีอยู่นะครับมาบอกในคลิปนี้เลยว่า ไลน์ไม่แจ้งเตือนเนี่ยเราจะทำเป็น step step ได้อย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ปิดมือถือนะครับปิดมือถือเปิดใหม่หรือ reboot เครื่องใหม่ แต่ถ้ามีเวลานะครับบางคนไม่เคยปิดมือถือเลยนะครับใช้ไปอย่างเดียวนะครับใช้ทุกวันไม่เคยปิดไม่เคยพักบางทีเครื่องมันเครื่องมันแห้งนะครับ ถ้าเรามีเวลาให้เราปิดมือถือนะครับปิดมือถือไว้สัก 10-20 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเป็น หรือ 1 ชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่ออะไรนะครับที่นายช่างจนบอกทำไมต้องปิดมือถือไว้นานๆล่ะนายช่าง ปิดแป๊บเดียวได้ไหมนะครับ นายช่างจนบอกว่าเอาตามที่เพื่อนๆคิดว่าทำได้นะครับเพื่อนๆอาจจะมีเวลาไม่มากก็เอาประมาณสักนาที2นาทีนะครับอยู่ที่ ตัวของเพื่อนๆเลยนะครับแต่ปิดเพราะอะไรนะครับปิดเพราะว่านะครับให้มือถือของเราเย็นลง ให้ IC หรือ ตัวเครื่องของเครื่องมัน ผ่อนคลายหรือให้มันเย็นนั่นเองนะครับเมื่อมือถือของเราเย็น มันจะทำงานได้มีประสิทธิภาพเหมือนคนเราไม่เคยนอน จะทำงานได้ไม่ค่อยดี สมองจะเบลอๆหน่อยนะครับถ้าเราได้นอนได้พักมันก็จะดีขึ้นนะครับนี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับ เพื่อนๆ สังเกตว่าลำโพงของเราดังหรือเปล่า เสียงเรียกเข้ามันมีหรือเปล่า คนโทรมามีเสียงเรียกเข้าหรือเปล่า เปิดดู YouTube ฟังได้ยินไหม นั่นแหละครับถ้าคนโทรมาไม่ได้ยินดู YouTube ก็ไม่ได้ยิน เสียงเรียกเข้าก็ไม่ได้ยิน ไลน์ก็ไม่ได้ยินเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าลำโพงของเรามันเสียนะครับเราต้องไปเปลี่ยนลำโพงใหม่นั่นเองนะครับต่อมานะครับต่อมาเราได้ปิด นะฮะเราได้ปิดเสียงมือถือของเราไว้หรือเปล่านะครับ ดูว่าเราปิดเสียงมือถือของเราไหมนะครับ ดูว่าเราปิดเสียงมือถือของเราได้อย่างไรนะครับ ดูว่าเราปิดเสียง มือถือของเรา อย่างไรนะครับ เพื่อนๆมาดู เดี๋ยวนายช่างจนจะปิดเสียงให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะปิดเสียง อาจจะเป็นเสียงเนี่ยนะครับ เสียงมีเดีย เนี่ยครับ เสียงมีเดียตรงนี้นะครับ เรามาดูว่าเราได้ปิดเสียงมีเดียตรงนี้ไว้หรือเปล่านะครับ step ต่อไป ให้เราไปที่ Play Store ก่อนนะครับ ไปดูว่า เราได้อัปเดตเวอร์ชัน Line หรือเปล่านะครับ ให้เราไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วเพื่อนๆไป พิมพ์นะครับ ในช่องค้นหาว่า Line นะครับ แล้ว search ไปนะครับ ถ้าตรงนี้มันขึ้นคำว่าอัปเดต ให้เพื่อนๆอัปเดตเป็น Line เวอร์ชันใหม่นะครับ นายช่างจนเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเราไม่อัปเดต Line นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ บางทีการเชื่อมต่อ การส่งข้อความกัน หรือการส่งข้อมูล ไปให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง จะไม่ค่อยเสถียร นะครับ หรืออาจจะส่งไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าบางที Line เวอร์ชันเก่ากับ Line เวอร์ชันใหม่ จะเชื่อมต่อกันได้ไม่ดีนะครับ ถ้าของเพื่อนเป็นเวอร์ชันใหม่ เราก็จำเป็นต้องอัพเป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับ ก็มาดูตรงนี้ด้วยว่าเพื่อนๆได้ อัปเดตเวอร์ชันหรือยังนะครับ ถ้าอัปเดตแล้วมันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆไปหาคำว่า แอปพลิเคชันนะครับไปหาคำว่าแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปนะครับ อาจจะ ขึ้นว่าจัดการแอปนะครับ หรือบางคนก็เป็นที่แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ กดเข้าไปที่แอปอีกทีนึงนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเข้ามาเลยนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ จะปรากฏแอปทั้งหมดนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างไปหาคำว่า Line นะครับ หรือแอป Line ของเรา นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ Line พอเจอ Line เสร็จปุ๊บ ให้กดที่ Line แล้วมาดูที่ การอนุญาต การอนุญาตกดเข้าไปนะครับ อนุญาตนะครับมาดูว่าการอนุญาตพวกนี้มันเปิดหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะเปิด ไม่หมดนะครับให้เราทำการเปิดการอนุญาตตรงนี้ให้หมดนะครับ ต่อมาแบ็กกลับมาที่ การแจ้งเตือนนะครับ ไปที่การแจ้งเตือนนะครับกดเข้าไปที่การแจ้งเตือนนะครับแล้วเรามาดูตรงนี้ ว่า เราได้เปิดการแจ้งเตือนของ LINE ไว้หรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าใครที่ไม่ได้เปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ ให้เพื่อนๆกดเปิดนะครับ พอทำวิธีนี้ ยังไม่แจ้งเตือนอีกนะครับไปอีกวิธีหนึ่งคือ ไปที่ตัวแอปพลิเคชัน LINE ของเรานะครับ ไปที่ แอปพลิเคชัน LINE นะครับ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับแล้วเพื่อนๆมาที่หน้าหลัก นะครับ แล้วมากดที่ รูปนี่นะครับรูปฟันเฟืองมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับแล้วเพื่อนๆเลื่อนไปหา การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ มาที่การแจ้งเตือนนะครับ มาดูว่าเราได้ติ๊กเปิดการแจ้งเตือนไว้หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะ กดเข้าไปที่ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้นะครับ เรามาดูว่าเปิดตรงนี้ไหม หรือเข้าไปที่การตั้งค่าการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับดูว่ามันเปิดหรือเปล่านะครับถ้าขึ้นคำว่าเปิดเราก็อาจจะเข้าไปดูอีกหน่อย นะครับว่ามันเปิดทั้งหมดหรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าปิดไว้แบบนี้ จะไม่มีการแจ้งเตือนในไลน์ของเรานะครับให้เพื่อนๆเปิดไว้แบบนี้ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ครบทุกอย่างนะครับ ให้รีสตาร์ทเครื่องอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับนายช่างจน ทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเพื่อนๆนะครับที่ เกิดปัญหาไลน์ไม่แจ้งเตือนนะครับไลน์ไม่มีเสียงนะครับว่า เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเพื่อนๆลองทำตามคลิปนี้นะครับทำตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหรืออาจจะทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยปุ๊บแล้วรีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับหรืออาจจะ พักเครื่องแบบที่นายช่างจนบอกนะครับทิ้งไว้พักๆนึงค่อยเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ ก็ ลอง เอาคลิปนี้ ไปทำตามดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ